อ้าวใครนะ ช้างใครอ่ะ ช้างใครมา
ไปเรื่อยจานเลยไปเรื่อย ละเราเยอะ โอ้ย
สายตาแม่ค้าก็ไม่ดี
โอ้ยเบน
ใครมา
โอ้ย
อ่ะตื่นตื่นอ่ะกันก้าวกลัวเขาเหรอ
โอ้ย เอา
เอาแน่ก็ได้แสนดีหรือ
ได้
อ๋อน้องอาย อ๋อ
เอา
น้องอายน้องอายอยู่ตรงนี้เองใกล้ๆเอง อ่ะน้องอายสวัสดีค่ะน้องอายโอ้น้องอายไปเก็บของเขากินกินเลยลูกกินเลย
เฮ้ยกูขี้กี้ เฮ้ยกูขี้มั่ง กูขี้เฮ้ยขี้มึงกูขี้แล้ว อาจารย์ก็เป็น
ไม่ถูกกันเหรอ
กูได้เฮ้ยอาจารย์ได้เลย เฮ้ยเบ้อยู่สู้สู้ เฮ้ย อาจารย์จริงมึง เออเอากูขี้เฮ้ย
กันเราจะอะไรอีกไหมให้น้องอายไหมคะคุณแม่น้องอาย
กูขี้เฮ้ยไอ้กูขี้
สัตว์เดอเด้อ
ว่า
อ่าแก้วแตงโพดกล้วยสองชุด
นี่ไงครับช่วย
เปเล่เออ บุญเหลือ
เออกูสู้เฮ้ยช่วยกูนี่
แก้ว แก้วโพดแตงอ่ะคนละชุดคนละชุด แก้วโพดแตง
แก้ว
โพดแตง
โพดแดง
ขี้แตงก็มาแน่ขี้เออ ให้คนละชุดไปเลย
จ่ามุมไม่ละ
เออ
เอา
แก้วโพดแตง
นี่
น้องมาแบบหิวนะคะใช่ มาใหม่ก็อย่างนั้นแหละหิวอย่างนั้นแหละเหมือนกันเรา
เออว่าไปได้กี่ว่ายี่เรื่องกี่เฮ้ย
มันเพี้ยนอะไรแบบนี้
ไอ้บอกว่าอากินกัน นายช่วยเกี่ยวกันแล้ว
กล้วยด้วยใช่ไหม
โอ้ย
อ่ากล้วยด้วย กล้วยด้วยจ้า
เยอะ
อ่าบุญเหลือเปลียดหนึ่งหนักมวยทุง
เรียก
เออ กล้วยเชื่อละถุงเออ จากแม่บีสอง คุณแม่บีสองนะคะเดี๋ยวเมื่อกี้จากคุณแม่แนท
เรียกสักไหม
แล้วก็คุณแม่ธีรารักษ์เนาะที่ยังไม่ลงออเดอร์คุณแม่ธีรารักษ์ จ้าคุณแม่เกรดให้บุญจู
เวลา
ข้าวข้าวนะคะมีบ้านไหนบ้างนะ ทองสุกห้าชุด
เพื่อ
ทองสุก
เจ้าเหรอ
แล้วก็น้ำหวานสี่ แล้วก็สองบุญชู ถูกไหมเก้าสิบสิบเอ็ด เหลือสิบสี่ชุดจานเหลือสิบสี่ อ่ะเหลือสิบสี่ชุดนะคะข้าว แม่รักไปไหนเนาะลูกสาวแม่รักมานะคะน้องอาย
ไม่ไม่อะไรช่วยอะไร
ใหม่ๆก็จะกินแบบนี้แหละบอลนานๆไปก็เริ่มติเริ่มเลือก <laughs>
ติดนอนแล้วก็ไม่ได้เลย
โอเค กราบขอบพระคุณคุณแม่พาออน
เย้
คุณแม่ปวีนา คุณแม่รัน คุณแม่ปริยนุช คุณแม่บีสอง คุณแม่แมท คุณแม่ธีราลักษณ์นะคะ แล้วก็นะคะ
เออ
เมตตาป้อนหน้าร้านนะคะ
เออ
กราบขอบพระคุณนะคะ คุณแม่จ๋าสาธุบุญกับคุณแม่
อี
ทุกทุกท่านเลยนะคะ กราบขอบพระคุณค่ะ อาแตงหยิบแล้วจ้าคุณแม่ นั่น คุณแม่แตงโมอยู่นะ
เนี่ย
เป็นไรกันเกล้า
โอ้ เยอะ
จ้าคุณแม่จ้า เออโทรศัพท์เรา
เออไปกับเราเลย
น้องอายหิวหิวน้องอายมากก็อยู่ตรงข้ามกันนี่เอง น้องอายอยู่อยู่ใกล้ๆเองวันหลังมาบ่อยๆ มองจะกลัวบันแน่หรือกลัวบันน่ะ
เนื้อปูเลย
ฮะ
เฮ้ย
กลัวลงแน่บ่ มองใหญ่ตาถูกอยู่แล้ว โอ้ไปไปมามา
ใหญ่ยาวตัวเดินห้อง ตัวเดินมาเจ๊บ่อยู่
คุณแม่ฮาตริ
ตามมาได้กู
กัดกลาวอิ่มเหรอใครเชือกแสนนี่ฮาอ๋อ น้องน้องอายนะคะคุณแม่น้องอาย ต่อบังไม่เห็นเขายังไม่ชินกันก็เลยยังไม่กล้าพาโอ้ยังไม่กล้าโอ้ยแม่ค้าเพี้ยนยังไม่กล้าพามาใกล้ๆกัน
แม่งนะ คุณผู้ชมครับ
ยังไม่ชินกันกลัวโบกกัน
เอ๊ะ
สาวกันกลาวเป็นสาวขี้วีนนะคะสาวขี้วีนอีกเชือกหนึ่ง <laughs> ไปอยู่ไกลไม่ได้เลยนาง คุณหนูเป็นคุณหนู
โอ้ เยี่ยม อะไรไอ้เกลือลูกเจี๊ยบบ้า
กันเกลาคุณหนูเอาแต่ใจ
ไอ้พื้นไหน
เอ็นดูควานควานเด้อคุณแม่ยังไม่มีใครได้ทานข้าวกันเลย
มา มา
วันนี้นะคะท่านไหนจะเป็นนะคะเจ้าภาพแจกข้าว ข้าวสิบสี่ชุดนะคะพอดีแหละหน้าร้าน กันเราไม่ได้บอกหรอกกลัวน้องอาย กลัวน้องอาย น้องอายมีช่องอยู่จ้ะ
เย
ค่ะคุณแม่ปาวาลิสาสวัสดีนะคะคุณแม่
้ ได้เหรอ
อ้าววันนี้มาทำไมบ้านตากลาง หมาไม่เห็นแล้ว หมากลับไปอยู่ร้านก๋วยเตี๋ยว
เฮ้ย เฮ้ย
ร้านก๋วยเตี๋ยวเปิดแล้วเขาก็ไปอยู่ร้านก๋วยเตี๋ยว
เฮ้ย ฮะ
เขากลับไปร้านก๋วยเตี๋ยวโรงพยาบาลตอนเย็นเจออยู่ที่ร้าน
ฮะ
อืม
เอ๊ะ
ย่าหงนะคะ
เฮ้ยงัดเปียดไหมเปียดไหมเฮ้ย
หกมัดแตงหนึ่ง คุณ คุณกา
เฮ้ย
สิบสองมัด แตงสองโพสสอง
นัดไม่ปลุกเลย นัดไม่ปลุก
มาหาคุณแม่แจกข้าวได้นะคะสิบสี่ชุด
เยี่ยม เฮ้ย ใจแล้วนะเนี่ย
ว่าปวดตาแล้วแบบเพ่งมากๆ
ลูก
สวัสดีทุกทุกท่านนะคะญาติเหลือเยอะเลยนะแม่ หกร้อยประมาณห้าร้อยกว่ามัดละ ห้าร้อยกว่ามัด ใช่ไหม กระดาษสมุดมันหลุดเนี่ย
ไม่ได้เสียง
กันเกลาอ่ะกันเกลาน้องอายเชือกละสองร้อยจ้า
ยาวเสียง เสียง ดังเสียง ดู ขาดดัง ฮะ
จากคุณแม่บีสองนะคะ
เก็บมวย
กราบขอบคุณคุณแม่บีสองเมตตาคะแนนนะคะให้ควานนะคะที่มาหน้าร้านให้ช้างนะคะ
ได้เสียง ไป
วันนี้ก็มีน้องอายนะคะมีสาวกันเกลานะคะกราบขอบพระคุณนะแม่จ๋าขอบพระคุณค่ะ
ได้เสียง ไป โอ้ย
มอบแล้วนะคะนะ
เอา
เป็นไรกันเกลาพ่อกระโดดจัง
โอ้ย โอ้ย ไอ้เวียนมาช่วยเดียว ช่วยเขาเรียกเขาแล้ว ช่วยเรียกเขาแล้ว
ความคุ้นเคยอาจับกันหน่อยสิลูกจับกันหน่อยนะอย่าโบกกันนะ
ฮะ เรียก โอ้ย
ได้แล้ว
โอ้ย
ได้อยู่แล้วได้ทุกวันอยู่แล้ว
เฮ้ยควายอยู่ไหนโอ้ย เฮ้ย
ดีกว่าแต้ม
อยากกันเราอยากจกเพื่อนอยากจับมืออยากอยากทำความคุ้นเคยเพื่อนใหม่ อ่าเอาอาย ฟังซีด้วยเหรอคะเป่าตุงแล้ว จ้าคุณแม่กราบขอบพระคุณนะคะคุณแม่จ๋า
เฮ้ย
น้องขวัญใจก็อยู่นี่แหละ
ไอ้เว้นนัว
มาเด้อท่านไหนจะแจกข้าวให้ควานสิบสี่ชุดสุดท้าย แม่แม่แจกข้าวเถอะ ยายายก็ยังไม่ได้กินข้าวไปตัดหญ้ากันมาเนาะ ท่านไหนสะดวกมาค่ะ ยายายกันหลายท่านเลย
อี
อ่าผม เฮ้ย ไอ้คุณวิชาตัวตัววัดหลวงพ่อสวงเลย
น้ามองชัดโดนมันลูกไหม
อ๋อเจ๊เปิดก๋วยเตี๋ยวจะเปี้ยค่ะตะเบือ
เย้ โคเองเอาไปวะเอา แน่
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวละเดี๋ยวเราให้ให้เป็นเกลือไอ้
เฮ้ย โอ้ย
ไอ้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 
โอ้ย
เออ
โอ้ย
นั่นก็เราเรานั่นก็
เอา
นั่นก็ไอ้ก็เป็นมาแล้ว
วันวันวันแม่แม่ถามหาข้าวข้าวก็หมดบางวันมีมีมี
เออเอาพลิกเออเออพลิกจูพลิกกี่พลิกจูพลิกกี่ก็ไอ้
เอ้ย
คือมันนอนลำคาญ
เราอยากทำความรู้จักกันอยู่นะ
เฮ้ย
กันกลางไม่เป็นอันกินเลยเนาะ กันกลางไม่เป็นอันกินเลยน้องอายก็จะเอาแต่ย่า
เอาจูเปิดเปิดหน้า
แม่รักเอ้ยแม่รักอยู่ไหนนะลูกสาวแม่รัก น้องอายลูกสาวแม่วลารักนะคะ
ไอ้บ้าหรือเปล่า
เป็นไรกันเกลา
เออยังไง
ประวานก็ได้นะ บนอะไรกันแค่ไม่รู้สองพ่อลูก
อาพี่ เอ็นซีที่ตั้งวงหัวมาให้
มา
ที่ว่าจะเบยลองเพลงลองลำทำเพลงปาบึนติบบึนตบ
บนคณะโบยา ลำซิ่ง เออ
ดูได้ไหม
ดีเพื่อ
ดูวะคันควันดูยังไม่มีใครได้กินข้าวเลยเด้เนี่ยดื่มน้ำจนอ่าอ่า อันนั้นหางเครื่องพร้อมมากเลยหางเครื่องนะ
เออเนาะ
หางเครื่องพร้อมมากเลยนะคะ
โบยาเพื่อมา เรียนตัวที่
อายาหกมัดให้น้องอายหน่อย ยาหกมัดให้น้องอาย
ไปนาหรือไว้
อาพี่ลี่หกมัด
นี่นะคะเร็วๆแดนเซอร์หางเครื่องพร้อมแล้วเอาใครจะร้องใครจะรำทำเพลง
ต้องมันจับจ่าย
เร็วๆอ่ะน้องอายหกมัดน้องอายหกมัดนะคะ
ไอ้ลูกเชี่ยวของนี่ เชี่ยวลูกเชี่ยวโน่
ได้บางนั้นเลย ขอบคุณแม่ก่อน
โอ้ยไป
ขอบคุณค่ะน้องอายสาวกีวีนนะ
มา มาโอ้ย โอ้ย
อ้าวอ้าวโยนเก็บไว้เออกลัวคนแย่งแล้วลูกเออเอาไปเลี้ยงไว้เออ
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
ควานสิบกว่าคนอะเยอะมากเลยนะวันนี้
โอ้ย
มวย
ครับ
เจอเจอเจอแบบป่วย
หกมัดนะคะ
เจอแบบอะไร
หน้าร้านอีกหก
โอ้
คนทาครับคนทา คนทาหรือพม่าคนทา
ฮะ
ทาไหมครับ
นับถูกไหมเปเล่นะ
เป็นคนทาครับ
เปเล่ชอบแถมเวลานั้นของเราก็ขาด
อ่าอยากจุดก่อนจุดไหม
เจเล่ก็ชอบแถมเด้อเวลานั้นย่าเราก็ไม่ครบคนหลัง ต้องให้วายุกำกับ เออ พรุ่งนี้ไทยอยากทานข้าวอะไรดีแม่ครัวถาม
ถ้าพูดช่วยจะได้
พรุ่งนี้อยากจะทานอะไรดีอ่ะคนทำก็ไม่รู้จะทำอะไรแล้ว
เราเกี่ยวกับเราไปเปลี่ยนหรอ
ผัดพระถั่ว
ฮะ
ผัดพระถั่ว
ผัดพริกถั่ว มันง่ายๆไปป่ะ
ผัดถั่วผัดถั่ว
หมูย่างจิ้มแจ่วไม่เอา
ผัดถั่วอร่อย
น้องแย่ต้มนั่นเลยโดย
ถั่วหมูนะ